สวัสดีครับมื้อนี้เราก็ได้เอารถไถออกมา รับจอบพิเศษ เพิ่นมาหาเพิ่นบอกว่า คันนา น้ำพัดคันนาขาดว่าซั่น ก็เลย ได้รับปากเพิ่นแล้วแล้วก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่น ลองเบิ่ง ไปเบิ่งว่ามันสิน้อยสิหลายปานใดสิขาดน้อยขาดหลายปานใด ไปติดตามกันเลยครับ ขาดเข้าไฮ่เข้าสวน วิถีชาวไห่ชาวนา นะ ทางก็บ่ค่อยดีปานใด ของอาจอีสันเลยนะครับ ครับเขาก็ได้มา ถึงหน้างานแล้วไปเบิ่งกันว่ามันมีมุ้งคาดมุ้งใดเด้ โอ้เข้าเพิ่นงาม นี่ว่าครับให้มุ้งหนึ่ง ไม่ได้เฮ็ดตรงนี้ ก็ไปเบิ่ง ข้างหน้า เขาเพิ่นก็งามก็กำลังออก จำพาน นี่ครับ ตรงที่มันคาด นี่น้ำพัดเข้าตรงนี้ ถนนกับคันนาเพียงกันใบลาย ไม่ได้เฮ็ดทางนี้ไปนี้ ไปทางใดเนาะเจ้าของนาเนาะ เขาเป็นเขา เพิ่นเฮ็ดนาโยนครับ งาม ส่วนมาก คนทางนี้เขาอี ชาวไร่ชาวนาทางนี้เขาอีเฮ็ดเป็นแต่นาโยนละสมัยซุมื้อนี้ ค่อยบ่ค่อยเฮ็ดนาดำกัน นี่ตรงที่มันคาด เขา ก็อีไล ขี้ดินจาก เอาต่ำมื้อนี้นะ เอาต่ำมื้อนี้ กวาดมาใส่นี่ให้ขันมันสูงขึ้น มันก็เป็นรอง เป็นคลองน้อยเป็น คลองเมี่ยงคลองน้อย น้ำมันไหล เฮ็ดให้น้ำมันไหลผ่านไปฝั่ง ทางข้างส้นยางเข้าไปหันไปหันไปหัน ให้มันลงไปหัน มุงนี้เขาก็อีดัน ขี้ดินใส่ขึ้นคูให้มัน สูง เจ้าของนาเข้าไปทางใดน้อคือบ่มาน้อ โอ้เข้างาม เสมอกันดีจัง ส่วนมาก คนทางอยู่ทางเขต อำเภอปักสมนี่เขาอีเฮ็ดแต่ข้าวเหนียวพันธุ์ สั้นปะตอง ถ้าเอาพันธุ์อื่นมา เฮ็ดแล้วมัน เป็นจั่งใดอะมันเป็นเพลี้ยเป็นบ่งามมันบ่ว่าง่ายมันบ่ได้หลายคือข้าวพันธุ์นี้ ข้าวพันธุ์นี้มันเฮ็ดแล้วมันได้หลาย เดี๋ยว ไปเอารถมาดำเนินการเฮ็ดเลยครับ เดี๋ยวเราดำเนินการเริ่มเฮ็ดจุดน้อยๆนี่ก่อนเฮ็ดจักน้อยไปหา มุงใหญ่มุงยาวหั่น เราว่า เจ้าของนาเราว่า อยาก น้ำของเมี่ยง อยากให้มันไล่ผ่าน ไล่ไปข้างนั้น ข้างป่าสวนยาง ทางนี้เฮ็ดถนนให้มันสูงๆไว้ เฮ็ดตรงไปพูน ของเมี่ยงน้ำ มุด เล่นไปเล่นไป มันนี่บ่ได้เห็นแต่นั่นนะติละเนี่ย มึงเฮ็ดไปมันอีจมบ่ แต่เฮ็ดยากเติบอยู่คอยได้เบิ่งเอาครับยากบ่ง่ายครับ รถก็รถน้อยๆนะ ไปบ่ L32 ครับ เราก็ได้ทำการเฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นที่พอใจของเจ้าของนา เจ้าของนาเพิ่นก็ว่าโอเค แล้วก็ส่ำนี้ก็พอส่ำนี้ บางหั้นทางฝั่งทางนี้มันสูง เราก็ปรับให้มันต่ำลง ให้น้ำมันกวายออกจากคันนาเขา นี่เฮ็ดให้พวกนี้ให้มันสูงขึ้นไว้ เวลาน้ำมาก็ให้ไหลไปพี้ น้ำออกจากร่องคลองน้อยมานี่ ก็ให้มันแล่นผ่านไปนี่
เนี่ยตัวเอ้ย แล่นมานี่เด้อตัว แล่นลงไปนี่ เป็นคลองน้ำลง
ก็ไปหั้น นี่เราก็ไว้ปรับคลองน้ำไปหั้นมันนะ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ สวัสดีครับ